สวัสดีครับ วันนี้ได้สินค้าใหม่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นสินค้าอะไรเอ่ย เพิ่งได้มาหมาดๆเลย เทียบดูก่อนนะครับ นี่คือเลขที่นะครับ อะไรเอ่ย โอ้ Cuktech นะครับ ชาร์จที่ชาร์จแบต ที่ชาร์จมือถือนะครับ 999 บาทนะครับ รวมค่าส่งด้วย แพงไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ แกะออกมาแล้ว ว้าว หน้าตาดูดีจริงๆ นี่นะครับ ที่ชาร์จ Cuktech ของ ZMI นะฮะ ล่าสุดเลย มีอะไรมาอีก ข้างในมีอะไรอีก กล่อง ในกล่องจะมีอะไรอีกเอ่ย นี่มีสายชาร์จนะครับ Type C นะฮะ Cuktech อันนี้จะชาร์จเร็ว 67 วัตต์นะเขาว่าครับ ดูตรงนี้ครับ แล้วก็ดูดีทีเดียวนะครับ ดูน้ำหนักเยอะ ถ้าชาร์จหลายๆตัวพร้อมกันจะเหลือ 45 วัตต์นะครับ โดยเฉพาะ Type C ตรงนี้ก็จะเหลือ 18 วัตต์ เขาว่าอย่างนั้น ในสเปคเขาเทียบตามนั้นนะครับ ดูแข็งแรงดีทีเดียวเชียว ก็ขอรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ 2 ชิ้นนะครับ 999 บาทนะรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่าพอเปิดไปดูเนี่ย จะถูกกว่านี้นะครับ ร้านเดิมนี่แหละครับ ช่วงนี้จะถูกกว่าเดิมนะลองเปิดดูด้วยกันนะครับ ของ ZMI Thailand สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ